รับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่ารับสายโทรศัพท์แบบอัตโนมัติแบบ automatic เวลาที่มีคนโทรเข้ามาให้รับสายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้อันนี้ต้องตั้งค่านะ แล้วก็ ต้องต้องคิดก่อนจะตั้งด้วยนะไม่ใช่ตั้งปั๊บแล้วเออพี่ถ้าถ้าพี่ตั้งให้รับสายอัตโนมัติเกิดพี่ไม่ได้อยู่กับมือถือเลยพี่มีปัญหาเลยนะ <laughs> ต้องคิดก่อนจะตั้งด้วย เออ เออเนาะอะไรคิด แล้วเกิด เออเขาเรียกอะไรอ่ะ อืมมันจะตั้งได้หลายแบบไปดูแล้วกันมันจะตั้งอะไรได้บ้างเอาค่อยๆคิดว่าควรจะตั้งไหมอ่า อันนี้ต้องคิดก่อนว่าควรจะตั้งไหมเพราะทำไมอ่ะเออพี่ถ้าพี่ตั้งรับสาย auto automatic แล้วถ้าเกิดพี่พี่ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์แล้วเกิดมารับสาย automatic คือฝั่งคนที่โทรเข้ามาเขาเสียตังค์นะพี่นะถ้าเขาโทรฟรีก็แล้วไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดโอ้เขาเสียตังค์นี่มีเรื่องเลย <laughs> แต่มันจะสะดวกตรงไหนล่ะ มันจะสะดวกตรงที่เกิดเราขับรถ อ่า เราขับรถเนาะ เราใส่ small talk ใส่บลูทูธอย่างเงี้ย อ่า เราโอ้โห จะมีเวลานั่งละสายตาจาก จากการขับรถเหรอ ไม่ควรใช่ไหมเออ ก็ให้มันรับ auto ก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้มีให้เล่น ก็เหมาะกับการขับรถ เออ ที่แบบ เออเราใช้ small talk อยู่ใช้บลูทูธอยู่อย่างเงี้ย อ่า เราก็ควรจะตั้งเอาไว้เผื่อไม่ต้องมานั่งหันมาดูมานั่งกดลูดกดเลิศเปิดเกิดอุบัติเหตุไม่คุ้มไม่คุ้มขอร้อง เออ ควรจะตั้ง อันนี้บางด้านนี้ก็เหมาะกับแบบนี้ แต่ถ้าโดยทั่ว ๆ ไปก็ อาจจะไม่เหมาะ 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 ก็จะทำให้คนที่เขาโทรเข้ามาเสียตังค์ไงก็แค่นั้นแหละอ่ะอันนี้ตั้งอะไรได้บ้าง แล้วมีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างก็ไปดูกันครับ ในเครื่องนี่นี่นี่ในตรงโทรศัพท์เนี่ยหูฟังเนี่ยนะกดเข้าไปในโทรศัพท์นี่ จึก หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกนี่จุดสามจุดข้างบนนี่กดจึกลงไปหลังจากนั้นก็ไปเลือกคำว่าการตั้งค่านี่กดการตั้งค่าจึก แล้วเราก็ไปตรงคำว่าบัญชีการโทรนี่กดลงไป เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเลื่อนเลื่อนสายตาลงมาข้างล่างๆสักนิดนึงก็จะเห็นนี่คำว่ารับสายอัตโนมัติฟังก์ชันนี้โดยปกติเนี่ยมันจะปิดอยู่ มันต้องปิดอยู่แล้ว มันเปิดไม่ได้หรอกเปิดแล้วไม่ควรเลย เปิดแล้วคนอื่นเขาเสียตังค์อันนี้ต้องดูว่ามันเหมาะไหมกับคุณคิดก่อนนะ อ้าวกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยฟังก์ชันนี้ถ้าอยากเปิดก็เปิดขึ้นมาจากตรงนี้ก็เปิดได้เลยนะ อันนี้เขาก็จะมีให้คุณตั้งอะไรบ้างอ่ะเปิดขึ้นมาก่อนจะได้ตั้งได้อ่ะเปิดเปิดปั๊บเนี่ยเขาก็จะให้ตั้งนี่ หน่วงเวลาการรับสายอัตโนมัติเอากี่วินาที นับหนึ่งนับสองนับสามน็อกเอาท์อะไรไม่ไม่ใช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 ่โอเค รับสายอ๋อเอากดลงไป ตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกกดลงมาแล้วจะเห็นคำว่าไม่ต้องหน่วงเลย มาปุ๊บรับปั๊บโอ้โหรวดเร็วทันใจปานสายลมกดแม้แต่คนโทรยังตกใจ โอ้โห ไม่มีลิงโทนสักนิดให้ฟังเลย อันนี้ถ้าตั้งแบบนี้ก็รับเลย หรือจะหน่วงไว้สามวิหน่วงไว้ห้าวิหรือสิบวิเอากันสิบวิเลยเหรอเราไม่รำคาญหรือยังไง อันนี้แล้วแต่ไปตั้งเอาก็แล้วกันอ่ะอันนี้ก็เลือกเอาก็เอาไปสามวิเนี่ยดีแล้วโอเคอ่ะข้างล่างอันนี้ต้องตั้งนะควรจะตั้งเลยเพราะอะไรเพราะมันตั้งค่าไว้ว่า ใช้งานเสมอเอาพี่แล้วถ้าเกิดไม่ได้ต่อสมอทอหรือบลูทูธไปทำไงมันก็รับสายแต่อันนี้ก็ไม่ควรผมแนะนำว่าควรจะมาตั้งเอ่ออย่างน้อยก็เมื่อเมื่อใช้หูฟังเอ่อหรือไม่ก็เปิดบลูทูธเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยต้องดูว่าคุณใช้อุปกรณ์อะไรล่ะถ้าคุณเป็นหูฟังบลูทูธก็อ่านะนะแล้ว แล้วก็อีกอันสุดท้ายเลยก็คือเมื่อใช้ทั้งหูฟังหรือบลูทูธเท่านั้นคือ ไม่ว่าจะเสียบหูฟังหรือต่อบลูทูธที่เป็นหูฟังไว้ปั๊บมันก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปเลือกเอาอยากจะกดตรงไหนก็กดให้เป็นสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้มันก็จะทำงาน เมื่อต่อกับหูฟังบลูทูธเท่านั้นเอออะไรอย่างเงี้ยเออปิดไม่เล่นโอเค ฟังก์ชันนี้มีให้เล่นในเครื่องโทรศัพท์นี้ก็ไปเล่นเอาแต่ถ้าผมเฮ้อไม่ผมไม่ ไม่ไม่ได้ขับรถแต่จะตั้งทุกครั้งที่ขับรถจะลืมไหมเนี่ยก็ไม่รู้สิก็ไปตั้งเอาก็แล้วกันเอามีให้เล่นก็นะอืมอาจจะเหมาะกับคนขับรถนะผมคิดว่าน่าจะโอเคน่าใช้งานได้ดีเออแต่แต่กับกับกับคนทั่วไป อืมไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย <laughs> ไม่แน่เว้ยเออทำไมอ่ะเออเวลาพี่ลงจากรถเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้เออนะที่ลงจากรถปั๊บอืมแล้วไม่ได้ไม่ได้ปลดการเชื่อมต่อสายหูฟังหรือว่าบลูทูธหูฟังของคุณออกจากเครื่องเนี่ยเวลามีใครโทรมามันก็จะรับสายไงก็แค่นั้นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะเออก็เวลาใช้ก็ต้องมีสตินิดนึงพี่ <laughs> เวลา เวลาเวลาลงจากรถปั๊บจะเลิกฟังก์ชันนี้ก็ถอดหูฟังออกหรือไม่ก็ปิด ปิดบลูทูธที่ต่อกับหูฟังซะมันก็จะ มันก็จะแบบไม่ไม่รับสายเวลามีใครโทรเข้ามามันก็ไม่ทำให้คนอื่นเขา เขาต้องเสียตังค์โดยไม่จำเป็นโอเคไหมแล้วเขาก็จะงงอะไรรับสายมาไม่พูดไม่จาเงียบกริบเลยเอออะไรประมาณนี้แหละอ่ะฟังก์ชันนี้ก็ไปเลือกใช้งานเอาก็แล้วกันเออไปคำคำนวณเอาว่ามันเหมาะกับคุณไหมถ้าเหมาะก็ใช้ถ้าไม่เหมาะก็ผ่านไปเลยพี่ป้ายหน้าครับพี่ป้ายหน้าอะไรแม่เออแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ